อ๋อทำไมโมโนไม่ย่อ โมโนหนู ได้ไงอ่ะ เกรซี่แล้ว เนี่ยผมไม่ให้โมโนวิ่งไปแล้ว หรือว่าจริงๆมันไม่ต้องย่อแล้วมันเดินทะลุไปเลย ใช่ครับเจอครู เนี่ยมันต้องย่ออะไม่งั้นมันไม่ได้อ่ะผมกดย่อแล้วโมโนเขาไม่ย่อให้อ่ะ หลายเทคละหลายเทคละตรงเนี้ย เอ้า รูปเรื่องกำลังใจสักครู่ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ไปต้มมาม่ามาแอบแซ่บหิวเลยครับอย่างนี้ แบ่งกันด้วยนะ The Mass Runner ได้ไงอ่ะ ทดสอบกันทดสอบกัน วุ๊บอ่ะโอเค ปุ๊บเราปล่อยเดินแล้วเราย่อ หลายเทคอะมุมนี้หลายเทค เนี่ย มันไม่ทนแล้วนะ ทำไมอ่ะ ครูได้แซบหลายมือเลย <laughs> ใช่ ไม่เมื่อกี้คือผมให้โมโนเขาย่อแล้วอ่ะ เราต้องลองกระโดดหลบไหม เวือบ ผมว่าโมโนอาจจะเหนื่อย ไหนให้โมโน ยืนสะสมพลังตรงนี้ โมโนพร้อมยัง หนึ่งสองสาม โอเค จำไว้ว่าอย่าให้โมโนสะสมพลัง คือหมดเลยเมื่อกี้ คือผมยังไงอ่ะมันติดอะไร <laughs> ถ้ามีก็ดีนะเดี๋ยวแบบเราวางแผนเลยถ้ามีอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ อ้า ค่อยจีเป็นบ้าละเด้อ วันเนี้ยผมว่าเราไม่ไปไหนแล้วเราอยู่มุมนี้แหละ เฮ้ยเนี่ยคือมันจะไปได้แล้ว อุ้ยนี่ไง อืม อืม อาจารย์ก็ได้กินผมแค่นั้นแหละ